สวัสดีค่ะท่านผู้ชมแอดมินหนูน้อยสวัสดีเด้อค่ะเด้อ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ทางช่อง YouTube ทุกทุกท่าน เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ลาวพัฒนารวมเซียนเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้ก่อนจะไปรับชมแนวทางแอดมินหนูน้อยขอขอบคุณ ร่วมลาวพัฒนาทุกเซียนทุกสำนักเด้อค่ะเด้อ ท่านใดที่เข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้น้ำเนียด้วยค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะท่านใดกดแชร์บ่ได้ขอหัวใจคนละหนึ่งดวงเด้อท่านผู้ชมพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่สนใจเข้ากลุ่มนะคะเนาะเข้ากลุ่มไลน์ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นแอดไลน์สแกน คิว อาร์ Code บนหน้าจอเข้ามาได้เลยนะคะ แอดไลน์เข้ามาแล้วอย่าลืมส่งสติกเกอร์เข้ามาด้วยเด้อท่านผู้ชมหลังจากนั้นรอแอดมินหนูน้อย เชิญเข้าห้องเข้ากลุ่มเด้อค่ะเด้อย้ำนะคะเข้ากลุ่มไลน์ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ มาท่านผู้ชมมาเบิ่งกันเลยบ่เว้าหลายใหญ่ไปท่านผู้ชมเดี๋ยวคลิปมันสิยาวคลิปนี้ร่วมลาวพัฒนา ลาวพัฒนารวมเซียนเด้อค่ะเด้อ งวดที่ผ่านมามีท่านใดหมานนำแอดบ่ท่านผู้ชมแอดกาแฟดำ เจาะแตกศูนย์เก้าเด้อค่ะเด้อ งวดนี้ตามต่อท่านผู้ชม งวดนี้ได้เด่นหนึ่งรองหกนะคะ ประกบคู่มีหนึ่งสองหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งเก้า หกสองหกห้าหกเจ็ดหกเก้า กันหนึ่งหนึ่งหกหก สามตัวมีสามหนึ่งสี่สามหนึ่งเก้า หนึ่งหกสองหนึ่งหกเจ็ดนะคะ พ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ ต่อมาของอาจารย์พงษ์พารวยธรรมจมสำหรับงวดที่ผ่านมาของอาจารย์ เข้าที่เด่นศูนย์เด้อค่ะเด้อเจาะบ่แตกเลขออกศูนย์เก่า หากท่านใดเอาไปเล่นไปหลุดบ่พลาดเนาะค่ะเนาะเลขออกศูนย์เก่าธรรมชม งวดนี้เด่นแปดโตเดียวธรรมชมสายวิ่งสายรูดรูดแปด แปดบนล่าง เลขติดแปดเก้าศูนย์หนึ่ง ประกบคู่มีแปดศูนย์ ศูนย์แปดแปดหนึ่งหนึ่งแปด เก้าศูนย์ศูนย์เก้าเก้าหนึ่งหนึ่งเก้านะคะพ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ ต่อมาแม่ เอฟ ซี ไม่ออกนาม แม่ เอฟ ซี บ่ออกนาม เลขเด่นหลุดเด้อค่ะเด้องวดที่ผ่านมางวดนี้ เด่นโตเก่าท่านผู้ชม แม่ เอฟ ซี ไม่ออกนามเลขเด่นได้เด่นหกห้าสี่ ประกบคู่หกห้าหกสี่และห้าสี่นะคะ ต่อมาแม่นางท่านผู้ชมสำหรับแม่นางท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมาแม่นางเลขวินเข้าอีกแล้วท่านผู้ชมเลขวินแม่นางเก้าศูนย์ เก้าศูนย์ศูนย์เก้านะคะ เลขติดเข้าที่เด่นเจ็ด งวดนี้ตามต่อ แม่นาง เลขวินศูนย์เก้าแปดเจ็ดสี่หนึ่งเลขติดสามห้าหกวิ่ง เด่นเจ็ดกับสี่นะคะ ประกบคู่มีแปดเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดเจ็ดเจ็ด ศูนย์ศูนย์ สี่ตัวมีสองสามห้าหก ห้าแปดหกหก สามตัวแปดหกหกนะคะ เลขแม่นางนี่ท่านผู้ชมเบิ่งมองสองตัวทั้งหน้ากับสองตัวทั้งหลังนี่เด้อค่ะเด้อ สองตัวหน้าสองตัวหลัง ศูนย์กับเก้าสี่กับหนึ่งท่านผู้ชมศูนย์กับเก้าสี่กับหนึ่ง แอดมินหน่อยมักแปดเด้อท่านผู้ชม วันนี้ชอบแปดนะคะได้ได้เด่นแปดนะคะ ต่อมาปูสังขะปูสังขะงวดที่ผ่านมา หลุดเด้อท่านผู้ชม เลขเด่นหลุดนะคะสองสามสี่ ของปูช่วงนี้ มันบ่ทันนิ่งเด้อท่านผู้ชม มันบ่นิ่ง งวดว่าหนึ่งหันหลุดงวดนี้จิบ่กลับเข้ามาอยู่บ่ท่านผู้ชม งวดนี้ได้ ได้วินสองสามสี่ศูนย์ หนึ่งสองสามเด่นสองสามสี่นะคะประกบคู่ มีสองหนึ่งสองสองสองสาม สามหนึ่งสามสองสามสาม สี่หนึ่งสี่สองสี่สาม พ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อต่อมาท่านผู้ชม ต่อมาพี่ยา ท่านผู้ชมสำหรับแนวทางพี่ยา แนวทางพี่ยาแอดมินหนูหน่อยว่าง แอดมินหนูหน่อยว่างเป็นงวดที่สองเนาะค่ะเนาะงวดนี้คืองวดที่สามเด้อท่านผู้ชมว่างมาสองงวดเข่าสองงวดเด้อค่ะเด้อ ล่าสุดงวดที่ผ่านมาของพี่ยาเขาเจ็ดหนึ่ง เจ็ดหนึ่งตัวกลับท่านผู้ชม งวดนี้ตามตัวกันเลยเนาะค่ะเนาะ พี่ยาเพิ่นจับเลขแม่นเด้อท่านผู้ชม เด่นเจ็ดกับศูนย์สามตัว แปดสองหกแปดสองเจ็ด แปดเจ็ดศูนย์ สองตัวบนล่าง สองหกสองเจ็ดเจ็ดศูนย์ สามแปด ห้าเจ็ด แปดเก้าและแปดศูนย์นะคะ สองตัวบนล่างไปกลับด้วยเด้อท่านผู้ชม พ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ ลาวพัฒนาพี่ยา ต่อมาพอกมสิบ พ่อกมสิบล่าสุดงวดที่ผ่านมา เลขหลักหน่วยพอกมสิบหลุดเด้อท่านผู้ชม เลขเด่นของพอเขาที่เด่นเก่าเจาะบ่แตก เลขหลักหน่วยหลุด หลักหน่วยหลุด ศูนย์นี่ไปอยู่หลักสิบเด้อท่านผู้ชม หลักหน่วยหลุด งวดนี้ได้เด่นเจ็ดกับแปดประกบคู่มีหนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งแปด สองห้าสองหกสองเจ็ด สองแปดสองศูนย์หนึ่งศูนย์และเจ็ดเก้านะคะ หลักหน่วยบนล่าง ได้เด่นหนึ่งสอง เก้า แปดศูนย์ ยันหลักหน่วยพอกอดข้อกันมาเด้ท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยยันหลักหน่วยของพอกมสิบกอดข้อกันมาเด้ท่านผู้ชม เอาพ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ ลาวพัฒนารวมเซียนแอดมินหนูน้อยขอขอบคุณทุกเซียนทุกสำนักนะคะ อ่ะท่านผู้ชมดับหลักร้อยพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่บ่ทันเห็น แอดมินหนูน้อยสิเอาขึ้นมาทวนให้ทุกคลิปเด้อค่ะเด้อเพื่อพอ เอฟ ซี เพิ่นบ่เห็นเนาะค่ะเนาะ ดับร้อยหน่วยล่างนะคะ งวดนี้ได้ดับสองเด้อท่านผู้ชมดับเฉพาะหลักหน่วยล่างนะคะดับเฉพาะหลักหน่วยล่างแล้วก็หลักร้อย หลักร้อยลาวพัฒนาก็คือหลักหน่วยล่างของลาวพัฒนาเด้อท่านผู้ชมงวดนี้ได้ดับสอง อ่ะสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้แอดมินหนูน้อยขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปหน้าเจอกันสรุปลาวพัฒนาแอดมินหนูน้อยเด้อท่านผู้ชม ชุดสรุปลาวพัฒนาแอดมินหนูน้อยได้ปล่อยคลิปสั้นไปแล้วเด้อท่านผู้ชม ท่านใดบ่ทันเห็นพอกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ อ่ะคลิปนี้แอดมินหนูน้อยขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ